J บวกหนึ่งนั่นเอง ก็ใส่ t เข้าไปที่ตำแหน่ง j บวกหนึ่ง ก็จบ insertion sort ก็ เขียนง่ายๆแบบนี้แหละครับ หาที่แทรกหาที่แทรกไปทางซ้ายมือซ้ายมือไปเรื่อยๆ ครับก็ขอแสดงให้ดูนะครับว่า insertion sort ทำไงนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อมูลสมมุติว่านี่เป็นข้อมูลที่เก็บอยู่ใน array นะครับ ถ้าเราสั่ง insertion sort นะ เราจะเห็นว่าเขาก็จะค่อยๆหาที่แทรกนะครับ สิบเอ็ดนะหก เจ็ด นะครับ นะหาที่แทรกนะครับ สองอยู่ไกลหน่อยก็ต้องดันไกลหน่อย แล้วในที่สุดก็จบ คราวนี้เราก็จะมา วิเคราะห์ เวลาการทำงานของ insertion sort นะครับ ก็สังเกตว่าเจ้าวงวน for นี้เนี่ยนะครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยถ้า ถ้า k มีค่าเท่าไหร่เนี่ยนะครับ วงวน for เนี่ยจะวิ่งอย่างมากสุดเนี่ยนะครับ k รอบ นะครับ คือ ถ้า k อยู่นี่ใช่ไหมครับ j จะเริ่มที่นี่แล้วก็ถอยไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดแล้วก็ตกขอบ แล้วก็เลิกนะครับ แต่เนื่องจาก ไม่แน่เสมอไปว่า j เนี่ยนะครับมันจะต้อง วิ่งมาจนตกขอบแล้วถึงจะเลิก มันมีโอกาสเลิกได้ด้วยเงื่อนไขนี้ด้วย นะครับ ดังนั้น วงวนนี้ทำอย่างมากสุดเนี่ยนะครับ ก็ k ครั้ง ไม่ใช่ ทำ k ครั้งแน่ๆ นะครับ เราก็เลยสรุปได้ว่าวงวนนี้ใช้เวลา การทำงาน เป็น big O ของ k คืออย่างมากสุดเป็น k นะครับ เป็นขอบเขตบน ทีนี้วงวน for ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถูกครอบด้วยวงวน k ข้างนอกอีกอันหนึ่งนะครับ โดยที่ k มีค่าตั้งแต่ สอง ถึง n เราก็สามารถวิเคราะห์ตรงนี้เลยนะครับ ด้วยการใส่ summation ครอบลงไป k ตั้งแต่ สอง ถึง n นะครับ เราก็ย้าย big O มาข้างนอกนะครับ ก็จะได้เป็น summation ของ k ตั้งแต่ สอง ถึง n ของ k นะครับแต่นี้ k เริ่มที่ สอง หรือเริ่มที่ หนึ่ง เนี่ย ก็ต่างกันนิดเดียวนะครับเพียงสรุปได้ว่า insertion sort เนี่ยจะทำงาน ในใช้เวลาเป็น big O n กำลังสอง ก็หมายความว่า เวลาที่ทำงานจริงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอัตราการเติบโตที่ ไม่เร็วไปกว่า n กำลังสอง เรารู้ขอบเขตบนด้วยกรณีนี้แล้ว ตอนนี้ถ้าเรามาลองดูในรายละเอียดนะ เราก็จะรู้ขอบเขตล่างด้วยนะครับ ก็คือวงวน for j ตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็อาจจะทำแค่ รอบละไม่เข้ามาทำเอ่อเข้ามาทำแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นก็วงออกหนึ่งครั้งแล้วก็ออก นะครับ เพราะว่าเงื่อนไขนี้เป็นจริงเสมอ ก็ไม่เกิดการวนตรงนี้เลย แต่ไงก็ตามก็จะต้องถูกวนด้วย for loop ข้างนอก วงวน for ข้างนอกนะครับ เราก็สรุปได้ว่า เจ้า insertion sort เนี่ยอย่างน้อยๆ ก็ต้องทำ n รอบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้ประสิทธิภาพเชิงเวลาการทำงานของ insertion sort นะครับ ว่าไม่ช้าไปกว่า n แล้วก็ไม่เร็วไปกว่า n กำลังสองครับ คราวนี้เรามาลองดูอัลกอริทึมนะครับที่ใช้วงวนแบบ while loop นะครับเป็นคำสั่งหลักในการทำซ้ำ อันนี้ก็เป็นอัลกอริทึม log สิบนะครับก็คือหาค่าของ log n ฐานสิบ ตัดเศษทิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีง่ายๆก็คือเราก็มีวงวนนะครับ หารค่าของ n ทีละสิบทีละสิบเนี่ยไปเรื่อยๆครับจนกระทั่ง n มีค่าเป็นหนึ่ง แล้วก็คอยนับครับว่าวงวนนี้มันหมุนทำงานอยู่กี่ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัวนับนะเป็นตัวแปร c นะครับเริ่มต้นด้วยค่าศูนย์ในแต่ละรอบแต่ละรอบที่หมุนไปเนี่ยนะครับ c ก็จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ c ก็จะเป็นผลลัพธ์สุดท้าย วงวนนี้ก็จะหมุนตราบเท่าที่ n ยังมากกว่าหนึ่งนะครับ ในแต่ละรอบเนี่ยเราก็หาร n ด้วยสิบนะครับแล้วก็เพิ่มค่า c อีกหนึ่งก็เท่านี้แหละ วงการวิเคราะห์อัลกอริทึมนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากวงวนเนี่ยใช้ while loop นะฮะเราก็ต้องเข้าใจถึงพฤติกรรมของอัลกอริทึมพอสมควรนะครับที่จะรู้ว่าอ๋อในที่นี้เนี่ยตัวที่ทำให้ n ลดค่าลงเนี่ยนะครับคือลดทีละสิบก็ต้องถามตัวเองว่า n ลดลงทีละสิบเนี่ยนะครับลดลงกี่ครั้งครับจึงจะเท่ากับหนึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์ซึ่งเราเคยนำเสนอมาแล้วนะครับ ตอนที่เราพยายามให้ทบทวนสูตรคณิตศาสตร์ที่ใช้บ่อยนะครับ ก็จะพบว่า n หารสิบเนี่ยนะครับก็เป็นจำนวน log n ฐานสิบครั้งครับนะฮะในที่นี้นะครับถ้าเราสลับ n กับสิบเนี่ยนะครับก็จะพบว่ามันเท่าหนึ่งนั่นก็ย่อมหมายความว่าประสิทธิภาพของอัลกอริทึมนี้เนี่ยนะครับเป็น theta log n ครับ ให้สังเกตว่าถ้าผมเปลี่ยนโจทย์นี้นะครับกลายเป็นหารสี่ล่ะกลายเป็น log n ฐานสี่นะครับก็คือหารสี่กี่ครั้งจึงจะเท่ากับหนึ่งคำตอบก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมครับคือ theta log n เพราะในกรณีนี้เนี่ยนะครับฐานของ log เนี่ยนะครับก็ไม่ใช่ประเด็นเราแปลงฐานได้อยู่แล้ว อัตราการเติบโตก็จะอยู่ในรูปของ log n เราเปลี่ยนเป็นสามนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมครับเอามาดูในอีกอัลกอริทึมหนึ่งครับอัลกอริทึมนี้เนี่ยเล็กๆนะครับเพื่อเห็นเข้าใจถึงแนวคิดของการวิเคราะห์วงวนแบบ while loop นะครับที่ต้องเข้าใจถึงพฤติกรรมของข้อมูลที่เปลี่ยนไประหว่างการหมุนในวงวน เอาเริ่ม i เท่ากับศูนย์ j เท่ากับ n นะ และให้สังเกตว่าเงื่อนไขตรงนี้บอกว่าจะหมุนอยู่ในวงวน while เนี่ยนะครับตราบเท่าที่ i ยังน้อยกว่า j ก็ต้องถามว่า i มันเริ่มต้นเนี่ยนะครับเริ่มต้น i เนี่ยน้อยกว่า j แน่นอน แล้วในวงวนเนี่ยมีการเปลี่ยนค่า i อย่างไรล่ะ ถ้าเราดูภายในจะพบว่า i เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งนะครับ j ลดลงทีละหนึ่งแน่นอนครับเราจะมั่นใจได้เลยว่าวงวนนี้นะครับจะต้องหยุดแน่นอน เพราะถ้า i เพิ่มค่า j ลดค่านะครับสักวันหนึ่งเนี่ย i ก็ต้องเลย j ไปนะครับหรือว่า j ก็ต้องน้อยกว่า i หรือเท่ากับ i มีการสวนทางกัน ถ้าเราดูแล้วเราจะพบว่าตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับ j ลบ i เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ n ในรอบที่สองเนี่ยนะครับ j ลบ i ก็จะมีค่าเท่ากับ n ลบสองเพราะว่า i เพิ่มขึ้นหนึ่ง j ลดลงหนึ่งรอบถัดไป ช่วงห่างระหว่าง j กับ i เนี่ยนะครับก็จะเป็น n ลบสี่ n ลบหก n ลบแปดนั่นก็หมายความว่า n ลบด้วยสองกี่ครั้ง จึงจะเป็นศูนย์นั่นเอง เราก็ตอบได้ว่า n ลบด้วยสองเป็นจำนวน n ส่วนสองครั้งนะครับ n ก็จะเป็นค่า n ก็จะเป็นศูนย์นั่นก็คือหมายความว่าก็จะหมุนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นวงวนจำนวนรอบ n ส่วนสองรอบ ก็จะได้ i เท่ากับ j หรือไม่ก็ i มากกว่า j ก็สรุปได้ว่าวงวนนี้นะครับทำงานเป็น theta n ครับ แล้วขอให้สังเกตว่าถ้าผมจะเปลี่ยนหนึ่งเนี่ยนะครับกับหนึ่งตัวนี้นะครับกลายเป็น i เพิ่มขึ้นทีละสาม j ลดลงทีละสองนั่นก็หมายความว่าในแต่ละรอบเนี่ยนะครับช่วงระหว่าง j กับ i เนี่ยซึ่งเริ่มต้นที่ n ห่างกัน n นะครับรอบถัดไปก็จะเป็น n เท่ากับ n ลบห้าใช่ไหมครับลดลงห้าลดลงสิบนะครับเพราะมันอันนี้เพิ่มขึ้นสามนี่ลดลงสองนะครับระยะห่างระหว่าง i กับ j เนี่ยก็ลดลงรอบละห้า n ลบลดลงรอบละห้าลดลงกี่ครั้งจึงจะเท่ากับศูนย์ก็คำตอบเดียวกันก็จะลดลงเป็นจำนวน n ส่วนห้าครั้ง ก็จะตอบอยู่ในรูปของ theta n เหมือนเดิม ไม่ว่าจะเปลี่ยนไปเป็นสี่กับเจ็ดก็ตามแล้วก็มาวิเคราะห์อัลกอริทึม binary search นะครับที่เคยนำเสนอกันไปมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็ทบทวนเล็กน้อยครับ binary search ก็เป็นกระบวนการในการค้นข้อมูล x ใน array d นะครับค้น x ว่าอยู่ที่ index ไหนของ array d ถ้าค้นไม่พบให้คืนลบหนึ่งโดยมีสมมติฐานว่าข้อมูลที่เก็บอยู่ใน array d เนี่ยนะครับจะเรียงลำดับอยู่แล้วนะครับจากน้อยไปมาก จากซ้ายไปขวา เราก็เริ่มด้วยการกำหนดช่วงของข้อมูลที่สนใจที่จะค้นใน array D นะครับ โดยกำหนดขอบซ้ายให้เริ่มต้นมีค่าเป็น หนึ่ง ขอบขวาให้เริ่มต้นมีค่าเป็น n นะครับ ก็คือขอบซ้ายขอบขวาของทั้ง array นั่นเอง แล้วมีวงวนนะครับ วนตราบเท่าที่ left ยังน้อยกว่าเท่ากับ right นะครับ ถ้า left เท่ากับ right ก็แสดงว่ายังเหลือข้อมูลอยู่ หนึ่ง ตัว คือขอบซ้ายกับขอบขวาคือตัวเดียวกันนะครับ แต่ถ้า left มากกว่า right เมื่อไหร่ปั๊บก็แสดงว่าไม่เหลือข้อมูลแล้วนะครับ ภายในก็เริ่มต้นด้วยการคำนวณตัวตรงกลางนะครับ เปรียบเทียบว่าค่าที่เราจะค้นเนี่ยมันใช่ตัวตรงกลางหรือเปล่านะครับ ถ้าใช่เราคืนตำแหน่งตรงกลางไปเลย แต่ถ้าไม่ใช่ก็เปรียบเทียบครับว่าตัวที่เราจะค้นเนี่ยมันน้อยกว่าตัวตรงกลางไหม ถ้าน้อยกว่าก็แสดงว่า x ควรจะอยู่ทางซ้ายนะครับของชุดที่เรากำลังสนใจจะหา คือทางซ้ายของตัวตรงกลางนั่นเอง เราก็เลื่อนขอบขวาครับมาอยู่ตำแหน่งที่ mid ลบหนึ่ง ถ้าไม่เช่นนั้นเราก็ต้องเลื่อนขอบซ้าย เนื่องจากเราต้องไปค้นทางชุดขวานะครับ ขอบขวาเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนขอบซ้ายแทนมาเป็น mid บวกหนึ่ง แล้วก็วนนี้ไปเรื่อยๆครับ วงวนนี้ก็จะจุดนะก็มี สอง กรณีครับ ก็คือ หนึ่ง พบข้อมูลคืนไป กับ สอง วนจนกระทั่งเหลือตัวเดียว หรือเหลือศูนย์ตัวนั่นเองนะครับ วนจนกระทั่งเหลือศูนย์ตัว ก็คือ left มากกว่า right นั่นเอง แล้วก็คือลบหนึ่งกลับไป เราจะเห็นได้เลยว่าในช่วงแรกเนี่ยนะครับ ในครั้งแรกสุดนะครับ ช่วงของข้อมูลเนี่ยคือ n ตัวนั่นเอง ในแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยนะครับ ช่วงสองของข้อมูลเนี่ยสามารถคำนวณได้จากค่า left ลบด้วยค่าค่า right นะครับ ลบด้วยค่า left แล้วบวกหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเริ่มต้นก็ n ลบ